คลิปนี้มาดูเครื่องมือต่างๆ ในแอปพลิเคชัน ibisPaint กันนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ
เข้าไปที่แอป ibisPaint ค่ะ นี่นะคะ ibisPaint ตรงนี้เนาะ กดเข้าไปปุ๊บเนี่ยจะเจอหน้าจอแบบนี้นะคะ ให้เราเลือกตรงนี้ค่ะ แกลเลอรี่ของฉัน ถ้าเราติดตั้งแอปพลิเคชันใหม่ๆเนี่ย ตรงแกลเลอรี่คือจะยังไม่มีงานเลยนะคะ จะยังไม่มีอะไรโล่งๆไปเลย แต่ถ้าเกิดเราได้ทำรูปภาพไปบ้างแล้ว งานทั้งหมดของเราจะมาอยู่ที่หน้าแกลเลอรี่ตรงนี้นะคะ จากนั้นให้ไปที่เครื่องหมายบวกตรงนี้ค่ะ เครื่องหมายบวกกดเข้าไปเลย ตรงนี้จะเป็นภาพใบใหม่ ซึ่งหมายความว่าให้เราเลือกขนาดของรูปภาพที่เราจะทำนะคะ ตรงนี้นะคะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นหนึ่งต่อหนึ่งตรงนี้เนาะ ถ้าเป็น Facebook ก็จะเป็นหนึ่งต่อหนึ่งหรือสามต่อสี่ก็ได้ แต่ถ้าเป็นหน้าปกนะคะ ก็จะคล้ายๆตรงนี้ แต่เราสามารถตั้งใหม่ได้ เราสามารถตั้งขนาดได้ตามที่เราอยากจะกำหนดนะคะ ก็คือตรงนี้นะคะ เราต้องรู้ก่อนว่าเราจะทำภาพแบบไหนนะคะ ก่อนอื่นเราเลือกขนาดหนึ่งต่อหนึ่งก่อนนะคะ ง่ายๆเนาะ เลือกเข้ามาแล้วจะเป็นหน้าจอแบบนี้นะคะ หน้าจอว่างๆแบบนี้ เดี๋ยวเรามาดูเครื่องมือแต่ละอันกันก่อน เริ่มต้นกันที่ layer ตรงนี้นะคะ ชั้นกระดาษตรงนี้เขาเรียกว่า layer ถ้าเราเลือก layer ไหนนะคะ หมายความว่าเราทำงานตรงชั้นกระดาษนั้น ลองคลิกเข้าไปค่ะ ใน layer เนี้ยก็จะมีเครื่องมืออีกมากมายเลย เดี๋ยวเรามาดูแต่ละอันกันนะคะ เครื่องหมายบวกตรงนี้เป็นการเพิ่ม layer คือเพิ่มหน้ากระดาษเข้าไปนั่นเอง กดเครื่องหมายบวก ตอนแรกมันจะมีหนึ่ง layer ใช่ไหมคะหนึ่ง layer หรือว่าหนึ่งหน้ากระดาษ การที่มี layer หรือหน้ากระดาษคือเราทำงานตรงชั้นกระดาษนั้น อย่างเช่นถ้าเราทำงานที่ layer หนึ่ง จะไม่สามารถแก้ไข layer สองได้นะคะ แต่ถ้าเราเลือก layer สอง layer ที่หนึ่งก็ไม่สามารถแก้งานได้นั่นเองนะคะ ในการเลือก layer ก็ดูที่ว่าเป็นสีฟ้าฟ้าตรงนี้ เมื่อกี้เราเพิ่ม layer เข้าไปตรงเครื่องหมายบวกเห็นไหมคะ ถ้าเรากดเพิ่มอีกก็จะกลายเป็นสาม layer เป็นแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ ต่อมา กล้องถ่ายรูปตรงนี้นะคะ จะเป็นการนำรูปภาพเข้ามา เป็นการนำรูปภาพเข้ามานะคะ แถบฝั่งขวามือถังขยะตรงนี้จะเป็นการลบ layer นี่เห็นไหมคะ ถ้าเราลบออก layer ที่สามหายไป ลบอีก layer ที่สองหายไป ส่วนอันนี้จะเป็นการรวม layer รวม layer แล้วก็ตรงนี้จะเป็นการพลิกกลับ และอันนี้จะเป็นการย้าย layer นั่นเองนะคะ เมื่อเราจะออกจากหน้านี้เพื่อไปสู่หน้าหลักให้เรากดตรงนี้ค่ะ จากนั้นมาที่แปรงค่ะ แปรงตรงนี้นะคะ คลิกเข้าไปเลยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นเครื่องมืออีกที่ใช้หลักๆเลย อันหลักๆนะคะก็คือแปรง แปรงสีตรงนี้ แปรงสีตรงนี้นะคะ พอเราเลือกแปรงสีปึ้งเนี่ย มันก็จะมีให้เลือกขนาดของแปรงก็คือตรงนี้นะคะ จิ้มเข้าไป ซึ่งแปรงตรงนี้จะมีหัวเยอะมาก และที่สำคัญนะคะ ใช้ฟรีด้วยไม่ต้องจ่ายตังค์ ถ้าตรงตรงนี้นะที่ไม่มีตัวสีส้มนะคะ ก็คือสามารถใช้ฟรีได้เลย แต่ถ้าเราอยากใช้แปรงที่มันมีสีส้มอยู่ตรงนี้ เราต้องดูวิดีโอก่อนถึงจะใช้ได้ ไปดูกันเลย สมมุติว่าเราจะใช้แปรงเนาะ ก็ให้เลือกตรงนี้นะคะ แล้วก็กดที่ใช้ฟรีตรงนี้ จากนั้นให้ดูวิดีโอจนจบนะคะ จะรู้ได้ยังไงว่าดูวิดีโอจบหรือยัง ตรงนี้ค่ะ หัวมุมบนตรงนี้นะคะ ตอนนี้วิดีโอเหลืออีก สิบแปด วินาที เราถึงจะสามารถใช้แปรงได้ฟรี และก็สามารถใช้ฟรีถึง สิบแปด ชั่วโมงเลย ถ้าหลังจากนั้นเราก็ทำแบบเดิมไปเรื่อยๆนะคะ คือเรียบร้อยแล้วก็กดปิดไปเลยค่ะ กดโอเค เห็นไหมคะว่าตอนนี้สามารถใช้แปรงได้แล้วนะคะ ตรงนี้ค่ะ ตรงนี้จะเป็นสีของแปรงที่เราจะเลือกใช้ได้ ไปหน้าหลักให้กดที่เดิมค่ะ ตรงนี้เลย อ่า ลองวาดดูนะคะ อ่า ตรงนี้เห็นไหมคะว่าเวลาที่เราวาดเนี่ย ตรงเส้นตรงนี้นะคะ คือมัน สามจุดศูนย์ มันก็จะเส้นเล็กๆ ถ้าเราเพิ่มขนาดขึ้นมา มันก็จะใหญ่ขึ้นเห็นไหมคะ นี่เนาะ ibispaint ให้มันใหญ่ขึ้นอีก มันก็จะเส้นหนาขึ้น แบบนี้นะคะ มาดูที่เครื่องมือถัดไปค่ะ จิ้มที่แปรงนะคะ แล้วก็ยางลบ ดูที่ยางลบนะคะ ถ้าเราเลือกยางลบเนี่ย มันก็จะเป็นการลบอันที่เราวาดไปนั่นเองนะ แบบนี้ ถ้าเพิ่มขนาดตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นขนาดยางลบที่ใหญ่ขึ้นนั่นเอง เห็นไหม ลบเร็วขึ้น